ฮัลโหลอยู่ป่าวพนม
เราไม่อยากให้มันเป็นเรื่องถึงใบไง
คุยเออมันไม่ได้มีอะไรเยอะหรอกครับแค่คุยไม่คืนก็คือไม่คืนจะคืนก็คือคืน
ฮัลโหลครับ
อ่าเปิดพอดีกุญแจอยู่ในตัวเราอะเราลองดูหน่อยครับ
อะไรนะครับ
กุญแจ
กุญแจอยู่ในตัวเราครับกุญแจรถนะครับ
ไม่มี
มันจะไม่มีได้ไงเดี๋ยวรถเรา
เอาเอาตรง
เออตรงๆเลยไม่ต้องไงนี่หรอกเพราะเราเรากดพูดตรงนั้นอ่ะ
ไม่มีแค่นั้นอ่ะ
ใช่ใช่
รถคันไหนรถคันไหน
สี่แปด
สี่แปดครับสี่แปด
ลองดูในกระเป๋า
สี่สี่สี่แปดแปดแปด
ไม่มีครับไม่มีครับ
งั้นงั้นถ่ายรูปมาให้หน่อยได้ไหม
ถ่ายรูปอะไรครับ
ถ่าย
รูปเป็นตัวเราครับอ่ะผมขอดูอ่ะผมขอดูเพราะเรา
ถ่ายรูปในกระเป๋าอ่ะ
ใช่เพราะเราตายแล้วกดพูดอ่ะ
ถ่ายรูปในกระเป๋ามา
ผมไม่ได้กดพูดเลยนะผมไม่อยู่ผมโดนอุ้มผมก็ไปเลย
แล้วแล้วมีไหมครับสรุป
ไม่มีครับไม่มีครับ
งั้นถ่ายรูป
ถ่ายรูปมาเลยครับ
ได้ไหม
ถ่ายรูปมาเลยครับขอดู
ถ่ายรูปกระเป๋าฮะ
เหมือนถ่ายรูปเงินในบัญชีโทรศัพท์อะครับ
เอาแบบเปิดแล้วยังส่องหน้าผมอยู่อะ
ไม่มีโทรศัพท์ครับไม่มีโทรศัพท์
เอาไปครับเรียกอะไรเรียกอะไรไม่ต้องไม่ต้องเรียกอะไร
เลขห้าหกห้าหกครับ
ลุกขึ้นมาครับลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
ไม่มีอะกุญแจมันไม่ก็มันไม่มีในกระเป๋า
ลุกขึ้นมา
แต่อุ้มแค่เคสเดียวใช่ไหมที่ที่กิฟต์กันอะ
ใช่ครับมันถ้าเป็นตรงนั้นเป็นพวกเราหมดเลยครับ
ไปลองดูในตัวสิ
เลื่อนไปข้างล่างสุดอะครับ เวลาถ่ายรูปอะ
ถ้าผมถ่ายแล้วไม่มีก็เดินกลับบ้านไปเลยครับ
กดลูกกุญแจก็ได้ครับ
ไม่ต้องเลื่อนก็ได้ครับลุงตัวเขา
กด กดกระเป๋า
ของน้อย
กดกระเป๋าแล้วลูกกุญแจอะจบเลย
เออกระเป๋าแล้วรูปกุญแจ ใช่กระเป๋าแล้วรูปกุญแจ
สรุปถ่ายยัง
รอก่อนรอก่อนมันต้องเอาไปลงในโปรแกรมอะไรสักอย่างของในมือถืออะ
อ๋อ ไม่แต่มันจับโทรศัพท์ไม่วางเลย
เออแล้วก็มีเคสหนึ่งไอ้เหี้ยมันโยนทิ้งรถได้ปะวะไอ้สมไอ้มอไซค์
โยนได้แต่ต้องกดแต่แต่มันจะเบิกในกระดาษได้พี่เพราะงั้นถ้าอยู่ที่ใครอ่ะอืมบอกเลยว่าโดนหมดอ่ะ
ไม่ก็ให้มันถ่ายกระดาษให้ดูด้วยดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่ามันเบิกไม่ไม่ไม่มัน
ไอ้เหี้ยมันโยนกุญแจทิ้งได้สัตว์
โยนทิ้งได้พี่ แต่แต่สุดท้ายแล้วมันจะ
ใช่
ไม่แต่มันนาน
เบิกในกระดาษได้ครับ เราต้องเราต้องทำกุญแจใหม่ครับ
อ๋อ
รถมันจะไปรถมันจะไม่ไปไหน
ก็พองี้เสร็จแล้วก็ไปถ่ายรูปในคลังรถมันด้วย
เออน้องบอกอยู่อยู่อยู่ที่มันแน่นอนครับ คนนี้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ที่คนนี้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับฉะนั้นอยู่ที่เขาแล้วครับว่าว่าจะยังไงไม่ไม่ต้องไม่ต้องเหลี่ยมอะไรเยอะเพราะว่าเราสลบเราพูดอะเรา มันอยู่ที่เราร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เราไม่ต้องคิดจะเหลี่ยมจะอะไรเราเราว่า
ไม่เราคุยตรงๆครับ มันไม่มัน
อ่าใช่ใช่
เราตรงๆเลยถ้าเราจะไม่
ใช่ใช่
คืนก็ไม่คืนก็
ไม่มันคืออย่างนี้ มันคืออย่างนี้ เอาง่ายๆว่าจะคืนหรือไม่คืนแค่นั้นเอง
แค่มันไม่ต้องมันแบบว่าเล่นลงเล่นเหลี่ยมกันแล้วครับตอนนี้เราคุยกันตรงๆแล้ว
ขออนุญาตขอจอดนะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับมันอยู่ที่คุณคุณจะยังไงคุณว่ามาเลย
เอ้ยล็อกประตูด้วยเฮ้ยล็อกประตูด้วย
คุณก็พูดตอนสลบด้วยคุณ
บอยขึ้นรถไว้
ว่ามาเลยครับ
ผมไม่ได้กดนะ
เรากดแน่นอนครับมีเสียงเราครับ
มีไหมครับมีไหม
ไม่ไม่แค่แค่แค่เอารูปมาแล้วก็
ใช่มันมันจบๆครับ
ไม่ก็กิฟ กิฟกุญแจมาพอ
ไม่ไม่คือไอ้พูดไม่พูดไม่ให้มึงจะให้คืนไม่ให้แค่นี้ตอบเว้ยตอบแค่นี้พอ
เออ แค่คำตอบแค่นี้เว้ยมันไม่ได้เยอะเว้ยมึงไม่ต้องมาพิมพ์ข่าวถามเพื่อนแล้วคุณเราคุยตรงๆเลย
เออแค่นี้
โอเคคนนี้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับคนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์
จับโทรศัพท์ได้แป๊บนึงก็เหมยซะแล้ว
ใช่แล้วเรากดพูดด้วยอ่ะเราเรายังไงเราว่ามาเลยเราจะไม่คืนหรืออะไรเราก็ว่ามาเลยครับ ผมจะรู้ว่าผมจะต้องเล่นยังไงกับคุณต่อใช่ครับเอาเรื่องเลยคุณจะปรึกษาเพื่อนจะอะไรไวๆเลยครับยังเร็วไม่ไม่ต้องลีลาเยอะ
มีหรือเปล่าถ้าไม่มีก็ลอง
จะได้ตอบ
ใช่เราคุยตรง
ถาม
จะได้ไม่เสียเวลา
เราจะได้จัดการ ถ้าสมมุติว่ามันไม่มีจริงๆ แล้วคุณไม่ได้บิดจริง ๆ ก็พูดมา
แต่ถ้าถ้ามัน
ไอจุกเอามา
เข้าใจไหม
ถ้ามันไม่มีคุณควรพูดว่ามันไม่มีแล้วอ่ะมัน
ใช่ใช่
ตรงๆอ่ะ
อยากเล่นก็เล่นไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว
ไอ้รถเรายังอยู่ปะตอนเนี้ย ซี แปด อะยังอยู่ไหน
ครับ
ลงอยู่หน้าครับอยู่หน้า
เอ่อเอาง่ายๆ
เดี๋ยวกูมา
เดินมานี่มานี่มากดปลดล็อกรถ
ผมไม่กดหรอกอ๋อมันต้องมีท่ามือดิ
ถ้าสมมติผมจะทำอะไรหรืออะไรมันผมไม่
ไม่เดี๋ยวกูไปเช็คชื่อก่อน เช็คชื่อกับตำรวจแป๊บนึงว่ารถคันเนี้ยอยู่ของใคร
ปลดล็อกลองกดปลดล็อกเลย
เราชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อจอย
ชนเลยครับ
จอยเหรอ
มีอะไรวะโทนี่
ใครขับรถไปอ่ะ
กุญแจรถอยู่ที่
ลุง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 เอาไป
อ๋อไอ้เฮียไปอยู่ที่มันได้ไงอะ
เอาโชว์บัตรประชาชนให้ผมดูหน่อยขอดูบัตรประชาชน
ลุงน่าจะเอารถไปให้ตำรวจเช็ค
เอาโชว์บัตรประชาชนเลยครับขอดูบัตรประชาชนหน่อยไม่เพราะปัญหาคือ
สรุปไม่มีเหรอหรือว่ายังไง
มัน มันเราเราดันพูดตอนสลบด้วยไงมันมันตรงนี้แหละผมติดตรงนี้แหละ
ไม่ไม่ผมไม่ได้กดพูดเลยผมไม่อยู่
ไม่แล้ว
มันคือมันเสียงเราร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
เอาง่ายๆ
เอาเป็น
สาบานดิว่าไม่อยู่ไม่อยู่มึงจะปล่อยเคสยาวๆอย่างเงี้ยเหรอ
เรา
อ้าว
เอาไปโชว์บัตรประชาชนด้วยครับมามาเร็วๆเสียมันจะไม่เสียเวลากันครับโชว์บัตรประชาชนมาเลยเอาโอเค
เรียมัง
ไม่มึงไม่ต้องเอาไม่อยู่อยู่ไม่อยู่เอาแค่ว่ามึงจะให้หรือไม่ให้แค่นั้นเอง
ใช่เราเราคุย
หนุ่ม
ไม่
เร็ว
ชื่อจอยใช่ป่ะ
แป๊บหนึ่งครับ
ใครมีเบอร์เต๋ยพิมพ์ให้
ไม่
ให้ให้รักให้ในรักแชทหน่อยครับ เจ เค อ่ะใครมีเบอร์เต๋ยพิมพ์พิมพ์ให้ผมหน่อย
อันนี้คือปรึกษาเพื่อนถูกเวลาว่าจะเอาไงต่อ
มันเป็นมันเป็นยังไงก็ต้องคืนอันเนี้ย
แล้วเราจอย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่
ไม่ต้องบังคับเขาแค่นั้นแหละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็คือมันก็สื่อของเขา
ไม่เป็นไรก็แค่รถคันเดียว
ใช่ใช่เขาจะ
เลขเลขเลขอะไรครับเลขอะไรครับ
สี่สิบสี่ครับ
ใช่แต่คือเขาพูดตอนสลบไง
สี่สิบสี่ครับ
โอ้ไปแล้วเบยเต๋ยเบยเต๋ย
เดินกลับไปเลย
เบยเต๋ย
ได้แล้วเหรอ
ปล่อยเขาไปนะ
เขาไปเลยไปเขาไปเลยครับปล่อยเขาไปปล่อยเขาไปปล่อยเขาไป
ได้คือ
กูเชื่อเลยเหลี่ยมชิบหาย
ได้คืนแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่ส่วนแต่แต่มันไม่ได้พูดตอนสลบนะพูดเฉย
ใช่มันไม่ได้พูดครับ
ไม่ได้พูดไม่ได้พูด
อ๋อก็โดนเหลี่ยม
ครับลุง
เออให้มันเหลี่ยม
กลับมาแล้วครับลุงได้
แตกไปกันแล้ว
ครับ
เห็นลูกกูเหลี่ยมมาคากคาก
หลังอ่ะกูจะบอกก่อนเรื่องกุญแจมึงอย่าเพิ่งมั่วกันเดี๋ยวเดี๋ยวพลาดอีก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุยกันอีกทีลุงครับได้คืนแล้วครับลุงครับได้คืนแล้วครับได้คืนแล้วครับ
ไอ้สกอตสกอตสแตมดาวอันนี้เบอร์ไอ้เต๋ยใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
โอเค
กูไม่กูไม่กูไม่
พลาดได้ไงวะโทนี่
ไม่คือเข้าใจไหมมันยิงกันมั่วจัดแล้วแบบ ก็คือเร่งอ่ะเร่ง
ไม่ไม่เอางี้เอางี้ทุกคนเงียบก่อนมึงฟังกูนะแต่อย่างงี้เพื่อนไอ้เรื่องที่มันพลาดไปแล้วไม่เป็นไร
ช่างมัน
มึงจำไว้มึงจำไว้ว่าเวลากิ๊กกุญแจใจเย็นๆฟังเสียงชัวร์ๆคุยให้ชัวร์ถามก่อนย้ำอีกทีมังกรใช่ไหมซีโร่ใช่เปล่าเลขนี้ใช่ไหม
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่บ้านอยู่บ้าน
โอเคโอเคโอเคแค่นี้
ช่างมันผ่านไปแล้วช่างมันไม่ต้องไม่ไม่ต้องซีเรียสเว้ย
ใช่
แค่รู้ไว้ว่ามึงพลาดอะไรรอบหน้าอย่าพลาดแค่นั้นจบ
บนหลังคา
โอเคนะ
ตังค์ปะ
แค่นี้นะโอเคนะ
เออ
บนหลังคา
แค่นั้นแหละจบ ไปลุยต่อ
เราไม่ได้รถคืนแน่
เฮ้ยตอนเนี้ยคือไอเอาไงจะจะดักจะดักจุดออกมันไหม
เอามันอีกเอา
เอามันไหม
เอา
ไม่มึงฟังกูนะมึงฟังกูนะตอนนี้สิ่งที่มึงต้องทำคือมึงต้องดักจุดเกิดจุดออกตู้
เอาไงเอาไง
ดักจุดออก
พวกเราเยอะเราดักจุดออกได้เลยนะ
ไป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 
จับคู่ไหมจับคู่ไหมจับคู่ไหมผู้หญิงใส่หน้ากากไว้โอเค
สวย
ขอบคุณครับลุงได้แล้วครับ
เออแล้วขอบคุณมันยังอ่ะ
สกอตเดินเดินออกคนหนึ่งอ่ะ
โอเค
ขอบคุณครับพี่
ครับ
เฮ้ย
คนเนี่ยมันเดินออกไปชิวๆอ่ะ
ให้ให้มันไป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 ลงให้มันไป
โทนี่ โทนี่ฟูเรีย
เฮ้ยฮัลโหลไม่ทำเขาไม่ทำเขาหยุด
ทำไมอ่ะ
หลุดมา
นี่ล้วงล้วง
อย่าล้วงนะอย่าล้วงนะเฉย
ทำไมไม่ทำวะ
เขาได้กุญแจไปแล้วเขาเก็บคืนมาแล้ว
อ๋อ เขาก็ไม่พูดคนดี อ๋อ
ขึ้นมาครับ
คนดี
เออแล้วก็ไม่พูดเลย
เออไอ้เหี้ยถามก็ไม่พูด
ขึ้นมาขึ้นมา
ดีเจอแต่ดีไอ้เหี้ยเก้าล้านเลยนะ
ขอโทษสำหรับเพื่อนด้วยครับแล้วก็ขอบคุณมากสำหรับกุญแจ
ครับ ถ้าผมไม่ได้กดพูดไปจริงๆนะ ผมไม่อยู่ผมไปเอาข้าวมากิน
นั่นแหละแต่ก็เป็นเราไงเป็นเป็นเสียงเราเลยอะ
ผมไม่ได้กดเลย
อืมนั่นดิ เออ เราไปเอาข้าวมาพอดีมั้ง ผิดทางเปล่า
พี่ทางครับพี่ทางครับ ตรงตรงไว้นะครับตรงไว้ ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
ขอบคุณอีกทีครับขอโทษด้วยเริ่มใหม่
ครับ
ถ้าแม่งไม่คืนแม่งเล่นผมซึมยาวแน่ต้องเอาแม่งแน่อะ ผมจะอยู่จนแม่งแก๊งแตกเลยอะ จริงเว้ย